หม่ำไม่ได้นะ
ไม่จะอ้วน
ห้ามกิน กินไม่ได้
จะอ้วน
อ๋อ ยุจะอ้วก ยุทำอะไรคะ พี่สายฟ้าทานน้ำอะไรเอ่ย น้ำซุปเหรอ
น้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุปใส่พริก
ใส่พริกด้วย พี่พาก็เผ็ดนะสิ โอ้ยพี่สายฟ้าพี่พาเป็นปลาโลมาเหรอเมื่อกี้
พี่สาวกำลังโกยพริกอยู่
อ๋อ เมื่อกี้เป็นปลาโลมา ปลาโลมาพ่นน้ำ โอ้ ปลาโลมาพ่นน้ำ โอ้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 
คนคนเลี้ยงปลาโลมาว่ายน้ำจากปลาโลมาเรื่อยๆ
อ่ะจากปลาโลมา พี่สายฟ้าเป็นคนเลี้ยงปลาโลมานะ พี่พายุเป็นปลาโลมา
ที่ปลาโลมา
โอเค <laughs> ไหนปลาโลมาพ่นน้ำยังไง ปลาโลมาพ่นน้ำยังไงครับ เออ
ปลาโลมาก็นำ
เออปลาโลมาพ่นน้ำ หม่ำไม่ได้นะ
ไม่จะอ้วน
ห้ามกิน กินไม่ได้
จะอ้วน
อ๋อ ยุจะอ้วก ยุทำอะไรคะ พี่สายฟ้าทานน้ำอะไรเอ่ย น้ำซุปเหรอ
น้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุปใส่พริก
ใส่พริกด้วย พี่พาก็เผ็ดนะสิ โอ้ยพี่สายฟ้าพี่พาเป็นปลาโลมาเหรอเมื่อกี้
พี่สาวกำลังโกยพริกอยู่
อ๋อ เมื่อกี้เป็นปลาโลมา ปลาโลมาพ่นน้ำ โอ้ ปลาโลมาพ่นน้ำ โอ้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 
คนคนเลี้ยงปลาโลมาว่ายน้ำจากปลาโลมาเรื่อยๆ
อ่ะจากปลาโลมา พี่สายฟ้าเป็นคนเลี้ยงปลาโลมานะ พี่พายุเป็นปลาโลมา
ที่ปลาโลมา
โอเค <laughs> ไหนปลาโลมาพ่นน้ำยังไง ปลาโลมาพ่นน้ำยังไงครับ เออ เออปลาโลมาพ่นน้ำ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ